OCEAN LIFE ไทยสมุทรลุ้นโชค สอง ชั้นปี สอง
สวัสดีค่ะ วันนี้ OCEAN LIFE ไทยสมุทรกลับมาพร้อมโชคใหญ่กันอีกครั้ง เพื่อมอบให้กับลูกค้าผู้โชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ และเพื่อเป็นการตอบแทนความไว้วางใจที่ลูกค้าให้ OCEAN LIFE ไทยสมุทรได้ดูแลชีวิตของคุณและคนที่คุณรัก จะเห็นได้ว่าปีที่แล้วนะคะ เราจับจริงแจกจริงกันไปแล้ว และปีนี้เราก็ไม่หยุดค่ะ เราจะมาจับจริงแจกจริงกันอีกครั้งกับแคมเปญ OCEAN LIFE ไทยสมุทรลุ้นโชค สอง ชั้นปี สอง
OCEAN LIFE ไทยสมุทรลุ้นโชค สอง ชั้นปี สอง ซื้อประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตอะไรก็ได้ตามเงื่อนไข รับสิทธิ์ลุ้นทันที โชคชั้นที่ หนึ่ง ลุ้นมอเตอร์ไซค์ HONDA Click สิบสอง คันตลอดปี โชคชั้นที่ สอง ได้ลุ้นต่อรางวัลใหญ่ รถยนต์ Honda City อีก หนึ่ง คัน รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เอาละค่ะ เราไปลุ้นกันเลยดีกว่านะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถจักรยานยนต์ HONDA Click หนึ่งสองห้า ไอ มูลค่า ห้าหมื่น บาท จำนวน สี่ รางวัลไปครอบครอง วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณสมชัยอาภรณ์สิริพงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตจำกัดมหาชน ให้เกียรติมาจับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ขอเชิญคุณสมชัยได้เลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง สี่ ท่านในวันนี้ด้วยนะคะ ที่ได้รับรถจักรยานยนต์ HONDA Click หนึ่งสองห้า ไอ ไปครอบครอง สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ ผ่านช่องทางออนไลน์ของบริษัทไทยสมุทร เช่น Ocean Club Application เว็บไซต์ Facebook และ ไลน์ ค่ะ ผู้โชคดีท่านต่อไปอาจเป็นคุณ เพียงซื้อประกันชีวิตตามเงื่อนไข และลงทะเบียนผ่าน Ocean Club Application ภายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิเศษสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ เมื่อซื้อสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพ รับสิทธิ์คูณ สอง ทันที และพบกับการจับรางวัลครั้งต่อไปในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ
OCEAN LIFE ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิต
พร้อมดูแลคนไทยนะครับ